เวลาที่นอนสมัยก่อนตอนที่มาอยู่ที่นี่ช่วง 5-6 ปีแรกเวลาก่อนจะนอนเนี่ยมันก็จะคิดถึงงานที่พรุ่งนี้จะทำอะไร แล้วก็ปรุงแต่งไปถึงขนาดว่าถ้าเจอปัญหาแล้วเราจะแก้ยังไงคือมันคิดไป 2-3 แผนเลยนะ ไม่มีแผนเดียวหรอกคิด 2-3 แผน เขาเรียกว่า ฟุ้งไปกับการปรุงแต่งในการที่จะทำความดี ในวันรุ่งขึ้นตื่นมามันก็เพลียใช่ไหม เพราะจิตมันฟุ้งจนหลับไง แต่ต้องบอกว่าโอกาสวิกฤตเป็นโอกาส ในช่วง โควิด3 ปี มันทำให้เบาลงจากการที่ต้อง เอาใจไปดูแลเพื่อน ข้างนอก ได้กลับมาดูเพื่อนข้างในเห็นความเป็นจริงว่า เราผ่านมาได้ยังไงเนี่ย เราผ่านมาได้ยังไงผิด พลาด พลั้งเผลอ เพ้อเจ้อ ไปตั้งมากมายโดยที่เราไม่รู้ตัวมันก็เลยทำให้มีความสำรวมระวังศีลมากขึ้น มันชอบแวบไปเหมือนแมงวันเนี่ยชอบไปดม ดม มันเป็นอุปนิสัยเพราะมันมีเชื้อไงใช่ไหมแต่พอเรารู้ตัวฮะเป็นแมงวันอีกแล้วนะคือแม่จะคอยเตือนจิตตัวเองถ้าสมมติว่าจิตมันจะไปยุ่งเรื่องกับใครอ่ะ แม่ก็จะบอกตัวเองว่านี่จะเป็นแมงวันเลยอีกแล้วแมงวันมันชอบดมอะไรอ่ะเมื่อไหร่ที่เรามองคนอื่นในแง่ร้ายแม่ก็จะเตือนตัวเองว่านี่เป็นแมงวันอีกแล้วนะ